สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจนแล้วนะคะ คลิปนี้แจนกลับมาพร้อมกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ของ Bobbi Brown ค่ะ ซึ่งล่าสุดที่เราได้รีวิวของเขาไปก็เมื่อปีที่แล้วอะทุกคนเนาะและตอนนี้นะคะเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆค่ะ เขาได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดมาเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น Bobbi Brown Cheek and Lip นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะออกมาด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะแต่แจนเลือกมาแล้วค่ะทั้งหมด 2 สีนะคะในวันนี้ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าแจนเนี่ยเลือกสีอะไรมานะคะ เราไปทำความรู้จักกับเขากันก่อนดีกว่านะคะ เนื้อสัมผัสเป็นแบบครีมที่อัดแน่นด้วยความชุ่มชื้น มอบสีสันแบบบางและเลือด และยังสามารถทาทับบิ้วเพิ่มสีได้ด้วยนะคะ และยังให้ลุคที่เป็นธรรมชาติดูสดใสเป็นผิวแบบสุขภาพดีที่สำคัญสามารถใช้ได้ทั้งแก้มและปากของเขาที่ออกมาด้วยกันครั้งนี้นะคะ
และผลิตภัณฑ์
มีทั้งหมด4สีนะคะ เท่าที่แจนเห็นมาแล้วก็แบบใช้แบบจิตวิญญาณขั้นสูงในการแบบแบ่งเฉดสีนะคะ ก็คือมีสีชมพูที่ออกแบบหวานบาร์บี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสีส้ม coral ที่แบบสดใสแบบ สดใสซาบซ่าแบบสดใสสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีสีลาเต้และสี TULLE นะคะ สีลาเต้เนี่ยจะรู้สึกว่าจะเป็นสีน้ำตาลอมส้มนะคะ ส่วนสี TULLE นะคะ ก็จะออกเป็นน้ำตาลอมชมพูนะคะ ซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยเขาก็จะมีโทนแบบสีสด และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโทนแบบอมน้ำตาลนะคะ และสีที่แจนเลือกมาในวันนี้นะคะก็คือนี่ค่ะ สีแรกนะคะเป็น Creamy Coral นะคะ และสีที่2นะคะ ชื่อว่าสี TULLE นะคะ แจนเลือกมาแล้วว่าเอ้ยสีนี้นี่แหละที่แบบ เข้ากับเราสุดๆ เป็นสีที่แบบชอบที่สุดในบรรดาสีนี้นะคะไม่เสียเวลาแล้วเรามาทากันเลยดีกว่าว่าออกมาจะเป็นยังไงให้ finish look แบบไหนแล้วเนื้อสัมผัสเนี่ยจะเกลี่ยยากหรือเปล่านะคะ มาเรามาเริ่มกันสีแรกเลยสี Creamy Coral นะคะ เนี่ยทุกคนแค่แพ็กเกจก็คือมีความส้มที่สดใสมากๆแล้วนะคะ ก็คือมาใช้ไปพร้อมๆกันเลยไอหลอดของเขาก็จะมีความแบบเล็กนะคะ ซึ่งทำให้เราบีบมาง่าย เห็นไหมทุกคน มีความเป็นแบบ creamy creamy เลยนะคะ สีส้มที่แบบโอ้ยสดใสสุดๆเลยนะคะ มาเราจะมาลองใช้แบบใช้นิ้วมือทาปกติไปเลยนะคะ สีชัดมาก อ่ะเราใช้มือก่อน มีความแบบเป็นครีมลื่นๆนะคะทุกคน อย่างที่รู้ก็คือแจนเป็นคนที่แบบ ชอบโทนส้มอยู่แล้วนะคะเวลาแต่งหน้าเนาะ ส่วนใหญ่ก็คือแก้มก็คือส้มคิดไม่ออกอาสีส้ม พอเกลี่ยออกมาแล้วแบบ สวยมากอะทุกคนเพิ่ม ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันได้อีก เป็นสีส้มที่แบบ ใช่เลยอะทุกคน พอตอนเราสวอตอย่างเงี้ยมันจะดูแบบดูแป่นใช่ไหมแต่พอเกลี่ยเราก็คือถูกต้องอีกวิธีหนึ่งนะคะแจนจะมาลองใช้กับแปรงนะคะเรามาดูกันว่าใช้กับมือเนี่ยง่ายว่าง่ายแล้วนะหรือใช้กับแปรงเนี่ยจะเป็นยังไงหรือจะง่ายกว่า จะรู้สึกว่าแจนใช้แปรงจะดีกว่าเนาะเพราะใช้มือเนี่ยมันจะ อันนี้ก็คือทุกคนอาจไม่จำเป็นนะคะก็คือแจนเนี่ยพอใช้มือแล้ว กว้างไงมันก็อาจจะดูปาดเยอะพอใช้แปรงอ่ะมันเหมือนจะควบคุม พื้นที่การลงบัตรได้ง่ายขึ้นนะคะ และดูเป็นธรรมชาติมากกว่า
Just hit me with those brown eyes. Wanna take a ride, wanna roll the
เห็นไหมทุกคน ใช้กับแปรงอ่ะจะรู้สึกว่า สวยกว่า แต่จริงๆอ่ะถ้าใช้กับนิ้วก็คือได้นะคะไม่ได้รู้สึกว่ามันเกลี่ยยากอะไร ดูดิ อันนี้ก็คือโป๊ะแล้วนะ แจนเนี่ยโป๊ะแล้วนะโอ้โห มันไม่เป็นไรเนาะมันก็คือการศิลปะการเรียนรู้เราสามารถแก้ไขมันได้เนาะไม่มีถูกไม่มีผิด พอเห็นแบบนี้แล้วเพิ่มทริคนิดนึงในการปัดแก้มก็คือถ้าเนี่ยอย่างใช้แปรงใช่ไหมแจนก็แบบจะปัดขึ้น และอย่างด้านนี้พอใช้มือแจนก็จะเอ้ยถนัดแบบแทบมันก็จะเป็นการแบบ ปัดแก้มแบบแนวตรงใช่ไหมทุกคนถ้า เราปัดแบบขึ้นอย่างเงี้ยหน้าเราก็จะเรียวขึ้นถ้าเราปัด ไปด้านข้างตรงๆแบบเนี้ยหน้าเราก็จะดูสั้นใครแบบอยากหน้าเรียวก็ ปัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบครีมหรือว่าใช้แบบฝุ่นปกติของเราเนาะแต่วันที่แบบอยากน่ารักแบบจมูจะมีอ่ะเราก็ปัดแบบนี้ซึ่งแจนก็ใช้แบบนี้นะวันปกติไม่ได้แบบโอ้ยบางวันก็อยากน่ารักไม่ได้อยากหน้าเรียวเล็กทุกวันนะคะ
Yeah.
มาต่อไปถึงเวลาแล้วค่ะ เราจะมาลองลงที่ปากดูนะคะว่าจะเป็นยังไงจะรอดหรือ เปล่า
Just hit me with those brown eyes. Wanna take a ride, wanna roll the dice. I'm not just another one of the nice guys.
นะใช้มือ ก่อนเลยเนาะ
Open up your clouds, blue skies.
มันอาจจะดูสว่างไปเดี๋ยวเรามาลองใช้แปรงเบนเบนเกลี่ยๆดูเนาะ
Feels right. Brown eyes. Something just tells me that they don't lie. Looking for a girl that's my ride or die. Think you'd be the one, don't know why. Just feels right, oh. I got so many things to say to you. I wanna be the one to make a move. And if you can't
หลังจากที่เกลี่ยแล้วแจรอแป๊บหนึ่งให้เขาเซ็ตตัวนะคะ รู้สึกว่ามันเริ่มแบบกลืนเข้ากับปากเรามากขึ้นไม่ได้แป้นเหมือนตอนแรกนะคะ สีส้มเป็นสีที่แบบขับผิวของเราให้ดูแบบสว่างสดใสมากๆนะคะ และแก้มอ่ะแจรู้สึกว่าแบบมีความเป็นธรรมชาติและเลือตามที่เขาบอกจริงๆนะคะ มาค่ะถึงเวลาแล้วมาต่อกันที่สีที่2นะคะแจไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยออกเสียงว่าทิลหรือทิลลี่นะคะ แต่ข้างกล่องเขาเขียนว่าสีทิลลี่งั้นมาต่อกันที่สีทิลลี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นออกสีน้ำตาลอมชมพูนะคะ นี่นะคะสีทิลลี่นะคะก็จะมีความน้ำตาลอมชมพูนะคะ สีนี้เป็นสีแรกเลยนะคะ ที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าแบบ มันโดนมากๆนะคะ สีนี้ เนี่ย สีมีความแบบน่ารักมากๆอ่ะ
I can change your mind. I feel some new kind of motion. Your call, where are we going? My heart's in knots and ties. Hope you can feel my vibe. Brown eyes, wanna take a ride, wanna roll the dice.
ตรง จมูกเพิ่มนิด
I'm not just another one of the
เหมือนแบบไปอาบดงอาบแดดมาเนาะ สีนี้มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ มาเหลือปากของเรา
nice guys.
ดูดิ
Open up your clouds to blue skies. It feels right. Brown eyes. Something just tells me that they don't lie. Looking for a girl.
แต่ต้องระวังติดฟันนะคะ สีนี้แนะนำให้ทาเต็มปากไปเลยนะคะ เป็นสีที่สวยมากๆ
Looking for a girl that's my ride or die. Think you'd be the one, don't know why. Just feels right, oh, you say.
และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่ชอบมากๆก็คือเราสามารถบิวเพิ่มได้นะคะ เนื้อของเขาอะเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ เพราะยิ่งเขาเป็นความครีมมี่เวลาทาไปเขาก็จะแบบกลืนเบนเนียนไปด้วยกันกับตัวที่เราทาไปก่อนข้างหน้านะคะ ดู เป็นอะไรที่สวยมากๆนะคะแจนคิดว่านะคะถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่ จบขั้นตอนสุดท้ายด้วยการลงแป้งไปแล้วเพราะแป้งของเรามันจะมีความแห้งผิวของเราก็จะ matte มากๆใช่ไหมคะถ้าเราลงครีมถ้าลงไม่ดีอาจจะเป็นคราบได้นะคะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ลงให้บิวให้เสร็จก่อนที่เราจะลงแป้งนะคะเพราะฉะนั้นเรามาลงแป้งให้ดูดีกว่าเนาะว่า finish look หลังจากที่เขาลงแป้งเนี่ยเนื้อสัมผัสสีบนแก้มเราจะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็น finish ผิวหลังจากที่เราลงแป้งทับมันจะให้ look ที่แบบเป็นธรรมชาติแล้วก็แบบสวยตัวครีมของเขาว่าไม่ได้ทำให้ตัวเนื้อแป้งอะไปเกาะเป็นก้อนเป็นคราบนะคะอันนี้ลงแป้งอันนี้ไม่ลงแป้งพอลงแป้งจะให้เห็นความเป็นธรรมชาติมากๆเต็ม10เอาไป10เลยนะคะแนะนำมากๆนะคะตัวนี้และยิ่งสี TULLE ทุกคนเป็นสีที่แบบ นูดสุภาพเป็นสีผู้ดีลูกคุณหนูแบบ โอ้สามารถทาได้ทุกวันเลยนะคะทุกคนก็คือแจนชอบสีนี้เป็นพิเศษมากๆนะคะถ้าให้แนะนำสีสีเอาสีเดียวก็คือแนะนำสี TULLE นะคะ ชอบมากๆเลยทุกคนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาลองเอา2สีนี้ผสมกันนะคะน้ำตาลอมชมพูกับสีส้มเลยนะคะสีส้มก็คือจะมีความสว่างน้อยลงเนาะออกโทนแบบ ส้มน้ำตาลมากขึ้น
No thanks, I can't resist. I plead and beg, just one more.
สีที่ได้นะคะเป็นสีส้มที่ไม่เอะอะมากนะคะก็จะมีความนูดเพิ่มขึ้น สวยมากทุกคน โอ้โหชอบทุกสีเลยอะเป็นไงคะใครชอบสีไหนบ้างสี coral เดียวๆสี TULLE เดียวๆหรือ TULLE กับ coral ผสมกันบ้างคะคอมเมนต์มาบอกแจนหน่อยนะคะแต่ที่แจนแบบกรีดลองมากๆก็คือสี TULLE เดี่ยวๆนะคะคือแบบ มันเหมือนรักแรกพบตั้งแต่เห็นใน ad แล้วทุกคนว่าสีนี้คือแบบเป็นสีแรกที่แจนต้องตามต้องโดนมาเลยนะคะและพอมาผสมกับสี coral ปุ๊บ สวยเข้าไปอีกทุกคนถ้าใครต้องการสีที่แบบให้ความสดใสมากๆนะคะ coral เลยค่ะส่วนสี TULLE นะคะก็จะเป็นสีที่ออกความนูดเป็นนูดชมพูที่สุภาพเรียบร้อยผู้ดีคุณหนูลูกคุณมากๆนะคะหรือวันไหนอยากจะแบบสดใสขึ้นมาอีกแต่อยากได้ลุคที่มันเรียบร้อยสุภาพมากขึ้น ผสมกันเลยค่ะก็จะได้ออกมาเป็นสีนี้เลยนะคะถ้าใครยังลังเลอยู่นะคะก็สามารถไปสวอชสีได้ที่เคาน์เตอร์นะคะไปลองสัมผัสเนื้อดูก่อนว่าเอ้ยเนื้อแบบนี้ชอบหรือเปล่าแต่แจนอยากบอกว่าเป็นเนื้อที่ เกลี่ยง่ายมากๆซึมไปกับผิวนะคะ ไม่ได้แบบกองออกมาเยอะหรือว่าพอสักพักเซ็ตตัวเนี่ยไม่ได้แห้งจนแบบไม่สามารถบิวเพิ่มได้นะคะ เป็นความลงตัวที่พอดีมากๆ อันนี้ก็คืออยากจะแนะนำมากๆนะคะทุกคน ส่วนแจนไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่เลือก2สีนี้มานะคะ สามารถใช้เป็น everyday look ได้ง่ายมากๆเลยนะคะส่วนคลิปนี้แจนก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าแจนจะมาแนะนำมารีวิวอะไรให้ทุกคนได้รู้อีกฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Kind of motion.